แค่นี้ก็ซุ่มต่ออะไรนะ
มามาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยนายพี่พี่ตรงเลยพี่ตรงพี่ พี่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  อืมไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้อง <laughs> น็อกเลย
เฮ้ยชินมาหาฉันด้วยเหรอ
ตายแล้วมึงไงเหี้ย
ข้างบนข้างบน
เข้าบนนะพี่ เฮ้ยออกไปเจอละ บูเลยไหมอ่ะเชี่ยขึ้นไปบูเลยนะ เหี้ยมันกระสุนหมดพี่ กระสุนหมดแล้ว
อยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
อืมไหนน้องอ๋อ <laughs> ตายเลยเหี้ยหมา
มันทำอะไรของมันมันทำอะไรของมันอ่ะ
อ้าวมันมันไม่เห็นพี่ประยุทธ์เลย เออ มันไม่เห็นพี่ประยุทธ์มันยิงบอทอยู่ ยิงเองบอทเฮียเนี่ยยิงเองยิงเองไอ้นาง
เอ้ย เรายึดบ้านได้แล้วอ่ะ
เอาหมดแล้วเวอร์ มันกำลังแยกยิงเสานี้กันอยู่
ไม่ไม่มีการ์ดอะมันต้องใช้การ์ด
ใช่หรือไม่
มันมีการ์ดอีก
นี่ไงข้างล่างเนี่ยพี่ไอ้เนี่ยเปล่านะที่มันยิงกันอยู่นะใช่ไหม
เออต้องต้องลาดต้องลาด
ในแมปนั่นนะ ลาดมึงเลยนะ เอ้าไม่ใช่อยู่
ไม่ใช่นี่มันบอทนี่
มึงใครนี่พวกมึงอะ กูยิงมึงเลยกันมา โอ้ยตรงนี้มีน้ำมีน้ำดีด้วยอ่ะ มึงนี่มั่วยิบหายเลยยิงทิ้งเลยเอา เฮ้ยเอาอันนี้ก่อนไหม ฆ่ามันแล้วเอาอันนี้ก่อนนะ
มีการ์ดอยู่ตรงนี้
กูไม่น่าใช่บอทแล้วตรงนี้เนี่ยดูทรงแล้ว แม่งมีตัวหนึ่งเลยดูทรงแล้วไม่น่าใช่บอทแล้วแหละ
ว้าว
มันคนแล้วนะกูว่า
เฮ้ยตะไนตะไนตะไน
นี่เสียงปืนจริงอยู่
โอ้หนึ่งนัด <laughs>
ใช้สุดเลยพี่
แล้วแล้วเปิดแล้วได้อะไรอ่ะ
เฮฟวี่เฮฟวี่
อ๋อมีนัดเดียวเหมือนกัน
เอา เอาแล้วมันบอกต้องไปนู่นดีคืออะไรห้าร้อยเมตรนั่นนะเอา เอาแล้วมีคนตรงนี้เอา นี่ตรงนี้มีคนนี่ข้างหน้านี่มีคน
เอ้า
เอาขี้แตกไอ้เหี้ยนี่ยืนนิ่งเอา
อันนี้อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะบอทเหรอ
เอาบอทที่แกจ้างมาเอาตายหมดแล้วเอากูไป
เอ้าแล้วเราต้องไปไหนอ่ะ
ไม่ได้เราไปเปิดเสานู่นนี่คืออะไรอ่ะ มันต้องไปให้เปิดเปิดเสาวิ่งแต่เสามันอยู่นอกวงไปแล้วอ่ะ เอาแล้ว ให้กูยิงแต่เหี้ยเดี๋ยวเฮ้ยข้างล่างมีคน นี่ไงเต็มเลยนะยิงนะ เปิดอำนาจ คือมึงเข้าขนาดนั้นเลยไอ้นั่น ล้มหนึ่งคนแล้ว ช่วยเพื่อนไหมวะ ช่วยเพื่อนของเกย์นะไอ้นั่น
แต่
เอาขี้แตกเอาขี้แตกหมดเลยเอา เอางี้ได้ปะ
เฮ้ย ไอ้ขี้ไก่หรือว่าคน ปัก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 
ไหน
เนี่ยปัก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 
อุ้ยไก่เยอะ เฮ้ยมานี่มานี่ลูก
กูจะเอานั้นตามไก่
ไปแล้ว
เออ
อ้าวกดวิ่งไม่ได้เฮีย
โดดเหรออ๋อเนี่ยอะไรที่มันโดด
เออพี่ไม้หมดโอ้
ไม่วางไงอะกด F เหรอ
เออ
เต็มเลย
แม่ง กดกดวิ่งก็ได้กด F ก็ได้
ไก่
โอ้ยไก่กูอืมไก่วู้มันโดดสูงมากเลยนะพี่
เสียงไก่
ไอไอวงมึงเห็นวงใน map ปะ
ไก่เลย จะได้ดูไป
เออนี่
เออ
ทำไมมีสองวงวะ
วงอะไรอ่ะ วง
อ๋อมันต้องเปิดเสาสัญญาณตรงตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แน่เราเปิดเมื่อกี้เราเปิดแถวๆนี้ใช่ไหม
อ๋อ
เฮ้ยหรือว่ามันมันสามารถกำหนดวงได้วะ
ตรง อะไรเฮ้ยเหมือนเรียกวงมาเอ้ยรู้
อ๋อ
อาจจะแบบว่า
รู้วงล่วงหน้าเหรอ
มันไอ้นี่หรือเปล่า
เออ
เราจะรู้วงต่อไปหรือเปล่า
รู้วงบีบล่วงหน้าเหรอ
เฮ้ย รู้อนาคตเด้อ
ไปแถวๆนี้ก่อนตรงนี้ยังโดนบีบอยู่
ไอ้เหี้ย แค่ฟังก็กี่โม้แล้วรู้อนาคต
เฮ้ยขึ้นปราสาทกันดีกว่าพวกเรา เนี่ยก็วงต่อไปเป็นไอ้นี่ คือเรารู้อนาคตเลยนะ
มีบ้านให้อยู่ด้วย
เฮ้ยถ้าวง อุ้ย
ไม่ใช่ด้วย
มันรู้เอ้ยใช่มันรู้อนาคตพี่ เนี่ยเนี่ยเราอยู่วงในวงนั้นเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยมันบอกวงต่อไปอีกแล้ว
แทบเกือบกลางวง
อ๋อเออเรา
เนี่ยวงวงเล็กๆอะ
เฮ้ยเนี่ยวง
เราจะ
วงต่อ
ต่อไปจะไป
เราจะรู้
ไปเล็ก
ตรงนี้เหรอ
วงต่อไปนี่หว่า
เฮ้ยโอ้ยรู้อนาคตเด้อเฮ้ย ค่อนข้างก็เราก็รู้ position ที่ดีกว่าดิ เชี่ยโคตรเท่เลยว่ะ
ไปหาจุดจุดอยู่ไหม อยู่ไหนดี
อืม
ไปตรงนู้นไหม
hacking
ตรงที่มีบ้านอยู่อะ
เนี่ยพี่ ตุเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยผมว่ามันกำลังแบบว่าเป็น position ที่แบบว่าแต่ไปหาแถวๆนั้นก็ได้มันอยู่ได้สองวงไง
วงต่อไปเรา
มันเป็น position ที่อยู่สองวงไงผมว่าก็ดีนะ
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
ๆคนมาหมอโน่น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 
อุ้ย
แตก
นั่นไง
เฮ้ยข้างๆ
ตายเฮีย
ใครยิงอะ
ปะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เฮ้ยตรงนี้ฝั่งนี้คน
ใครยิงอะ
พาไปไดเลยไหม
ผมมองไม่เห็นอะ
เฮ้ย
โอ๊ย
เดี๋ยวไปได้เลยเพื่อนเดี๋ยววงก็บีบละเราไปหาที่ที่ดีกว่านี้
นี่ไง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 ใกล้
เนี่ยเนี่ย เหี้ย
ข้างบนอีกตัวหนึ่ง
อืมตายมีคนหนึ่งนะ
ข้างบนอีกตัวหนึ่งเอาแตกแล้วเหรอ
ยิง
อ๋อนั่นไง
เฮ้ยโอ้โหยิงแม่นจัด
อยู่ไหนอีกอะ
ว้าว
อืมเฮ้ย
ว้าว
ทำไมปืนนี้ดีจังเลยอ่ะ เฮ้ย เรารู้อนาคตอยู่แล้วอ่ะเราต้องไปไหนอ่ะก็เราไปหา position ที่ดีกว่าไหมวะ
ตรงนี้เองขับขายสองวงเลย
ในเมื่อเรารู้อนาคตแล้วอ่ะ
เฮ้ย
อืมฉันมองเห็นแล้วมีเยรึ ฉันได้มองเห็นอนาคตหมดแล้วอนาคตของแก
ซิมูเลตอาร์คซิมูเลต
<laughs> เฮ้ยเหมือนมีคนมาชิน
นี่ข้างหลังข้างหลังตรงมึงเลยหมอ
เหี้ยแล้ว ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้อง position พี่ค่อนข้างโหดร้าย
ดูป้อมปืนแม่งโคตรเถื่อน <chuckles>
มันแตกแล้วยังวะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วที่แตกแล้วเมื่อกี้มันมีหลืบอยู่เฮ้ยคนอืมไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้อง โอ้โหพี่แม่งเจ็บจัด อุ้ย อย่างนี้เลย
ไม่มีของดีๆเลยทั้งตัวมีแต่ เอส เอ็ม พี
หมอคลานเข้ามา คลานเข้ามาในนี้
ได้เลยพี่ได้แต่วงบีบมาแล้วนะพี่
มาช่วยชุบ
ชุบแป๊บเดียว
เฮ้ย อยู่นอกวงผมกินนี่ได้อยู่
เอาปืนเป็นตาให้แล้ว
โอ้
หมอวิ่ง วิ่งก่อน
ผมกินนี่ตานได้ไม่เป็นไร
ตะวัน ตะวันไม่ได้ โอ้โห
ได้อยู่ถาวันได้อยู่เชี่ยไปข้างเลย อืมไอ้น้อง
กูไม่ถึงเถาวัลย์เลย
แย่แล้วชิน
ขอมาร์ควอริเออร์
ชินเราสู้กับมันตัวตัวละ อืมไอ้น้อง พี่น้องไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ
เหลือสองตัวเหลือสองตัว
วางละ
เฮ้ยมันอยู่ที่กูเนี่ยสองตัวเลยแย่แล้ว
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ข้างบนเลยเหรอ
ในใจ
บนเหรอ
<laughs>
ใจแล้วไอ้ควย
เอ้ยแย่แล้ว
มาแล้วมาแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม ข้างหลังคนหนึ่งนะ เฮ้ยมีป้อมปืนศัตรูป้อมปืนศัตรู เหี้ย ออกไปนอกวงแล้วไอ้เหี้ยออกไปนอกวงแล้ว เฮ้ยอยู่บนบ้านชิด
กูโดนชนอ่ะ
บ้านพี่
กูโดนชนลงมาข้างล่าง
เอ้าเชี่ย แย่เลยพี่เฮ้ยตู้ตัวตัวเลยพี่อยู่นอกวงยังไงมันก็เฮ้ย อุ้ย ลุกขึ้นไปกอดพี่ชายกูเลย กอด กอดไหม
กดไม่ได้ <laughs> แป๊บนึงโอเค
เฮ้ย <laughs> พังเลย กอดเฮ้ย เฮ้ยพี่ประยุทธ์แบกว่ะ